เอ้า มาได้สักทีนะคุณทิวัฒน์ ผมนึกว่าจะต้องรอคุณทั้งวันซะแล้ว
พอดีรถมันติดอะครับ หัวหน้าเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เรื่องที่คุณขอลาหยุดพักร้อน ผมบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมไม่อนุมัติ
ทราบครับ ผมก็หาคนแลกเวรแทนผมแล้วไงครับ
คุณนี่มันมีความพยายามดีจริงๆนะ ผมละเชื่อเลย แต่ต่อให้คุณแลกกับใครก็ตาม ผมก็ไม่อนุมัติเพราะผมบอกไปแล้วว่าคนมันไม่พอ
ก็คือจะไม่ให้ผมหยุดถูกไหมครับ
ใช่ ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าคุณ
งั้นก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมรู้ว่าคนที่มีอายุมากกว่า ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิภาวะสูงกว่าก็ได้
นี่คุณที่วัด นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ คุณระวังคำพูดของคุณหน่อยอย่าหยาบคายมันมากนะ
ครับ ผมทราบครับ ว่าคุณเป็นหัวหน้า จบเรื่องแล้วใช่ไหมครับ งั้นผมขอตัวนะครับ หัวหน้า
คุณที่วัด คุณที่วัด